ครับต่อไปขอเชิญคุณธีรรัตน์ สำเร็จวานิชครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานคะดิฉันอยากให้ท่านประธานท่านคณะรัฐมนตรีเพื่อนสมาชิกในรัฐสภาแห่งนี้ ได้ลองจินตนาการถึงการเดินทางบนถนนของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะหนีรถติดตอนเย็นก็ต้องใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนมากกว่า1ชั่วโมงในการเดินทางกลับบ้านสภาพความแออัดบนรถเมล์ในช่วงเวลาเร่งด่วนพวกท่านเคยสังเกตกันใช่ไหมคะอยากที่จะใช้รถโดยสารรถไฟฟ้าราคาก็แพงเหลือเกินค่ะซึ่งเป็นภาระหนึ่งของพี่น้องประชาชนท่านมองเห็นเหมือนดิฉันไหมคะว่ามันคือความทุกข์ของประชาชนจริงๆดิฉันขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อสักครู่ฉันเดินออกไปด้านหลังท่านอยู่ที่ด้านหลังบัลลังก์นี้เองแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางคณะรัฐมนตรีที่ปฏิบัติหน้าที่นั่งฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะเสียงสะท้อนจากประชาชนผ่านทางผู้แทนมาถึงคณะรัฐมนตรีในขณะนี้ด้วย จากการนำเสนอนโยบายรัฐบาลในหน้าที่ 6 ที่ระบุถึงการผลักดันปรับปรุงระบบคมนาคมทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศดิฉันอยากที่จะเห็นภาพของการทำงานแบบบูรณาการนโยบายโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพมากกว่าในอดีต ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาค่ะพรรคเพื่อไทยได้เสนอนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้โดยสารเพื่อประหยัดเวลาและทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนสะดวกสบายขึ้น ดิฉันเห็นด้วยกับนโยบายนี้เป็นอย่างยิ่งและยิ่งกว่านั้นค่ะการเดินทางด้วยระบบรางถือเป็นการเดินทางที่ประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุดแต่ดิฉันมีความกังวลใจค่ะเพราะมีบางท่านกล่าวว่าการผลักดันนโยบายนี้จะเป็นการอุ้มคนในกทมที่มีรายได้ดีอยู่แล้วทำไมรัฐต้องเข้าไปดูแลด้วย ซึ่งดิฉันคิดว่าไม่ใช่ทั้งหมดของคนที่อาศัยอยู่ในกทมนะคะที่จะมีรายได้มากเสมอไป บางท่านค่ะกล่าวว่ารถไฟฟ้ามีไว้บริการชนชั้นกลางเท่านั้นแหละคนจนไม่ได้ใช้แน่นอนค่ะถ้าค่าโดยสารรถไฟฟ้าราคาสูงเช่นนี้คนรายได้น้อยก็คงไม่มีโอกาสใช้และทำไมเราถึงไม่ทำค่าบริการให้ถูกเพื่อที่คนที่มีรายได้น้อยจะสามารถใช้บริการประเภทนี้ได้ด้วย หรือบางท่านนะคะกังวลว่าจะเป็นการกระจุกความเจริญเฉพาะในตัวเมืองรวมถึงการกำหนดราคาเช่นนี้รัฐบาลจะหางบประมาณมาจากไหน แต่ดิฉันเห็นกลับกันค่ะดิฉันคิดว่ารัฐบาลที่ดีคือรัฐบาลที่เห็นทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันประชาชนทุกคนคือคนที่รัฐต้องดูแลไม่ว่าจะยากดีมีจนล้วนแล้วแต่ต้องมีสวัสดิการที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งสิ้น รถไฟฟ้าอยู่ในกรุงเทพก็จริงนะคะแต่ประชาชนทุกคนที่มาจากที่ต่างๆก็สามารถใช้บริการขนส่งประเภทนี้ได้ด้วยและความเจริญในระบบคมนาคมก็ยังสามารถขยายออกไปตามพื้นที่ชายเมืองหรือต่างจังหวัดได้ถือเป็นการกระจายความเจริญไปสู่พี่น้องประชาชน ทุกวันนี้นะคะนอกจากค่ารถไฟฟ้าที่ประชาชนต้องแบกรับแล้วยังมีรายจ่ายส่วนอื่นที่เพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นค่ารถจากบ้านไปสถานีค่ารถแท็กซี่ค่าที่จอดรถทั้งหมดแล้วค่ะล้วนแต่เป็นภาระที่พี่น้องประชาชนต้องแบกรับถ้ารัฐบาลสามารถทำค่าโดยสารรถไฟฟ้าให้ถูกลงได้เท่ากับประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้มากขึ้นรายได้ที่รัฐจะได้รับก็มากขึ้นด้วยนอกจากรายได้ที่ได้รับมากขึ้นแล้วยังเป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงจากการใช้รถยนต์ส่วนตัวลดมลพิษสนับสนุนให้เกิดสังคมสีเขียวตามเป้าหมาย SDG ข้อที่ 13 Climate Action ปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบที่เกิดขึ้น ท่านประธานคะนอกจากรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายดิฉันยังเห็นด้วยกับการปรับปรุงสภาพภายในของรถไฟฟ้าของรถไฟชั้น 3 ทุกขบวนให้มีความทันสมัยมีความสะอาดปลอดภัยตรงเวลาเพื่อคุณภาพชีวิตการเดินทางที่ดีของผู้ที่มีรายได้น้อยและผู้ใช้รถไฟชั้น 3 ทั่วประเทศ การลงทุนในระบบคมนาคมทั้งเส้นเลือดฝอยเช่นรถเมล์ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเป็นสิ่งที่รัฐต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กับเส้นเลือดใหญ่ถ้าเราลองคิดถึงรถเมล์ที่สามารถมีบริการได้ถึงใกล้บ้านมากที่สุดการใช้รถไฟที่มาอย่างตรงต่อเวลาดิฉันคิดว่าสิ่งนี้สามารถเป็นตัวชี้วัดหนึ่งในการบอกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ค่ะ ดิฉันยังมองเห็นถึงการเชื่อมโยงโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศเป็นการเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มปริมาณทั้งด้านการค้าและการท่องเที่ยวกับจีนและประเทศในอาเซียนเส้นทางรถไฟดังกล่าวยังเชื่อมต่อกับเส้นทางสายไหมใหม่ซึ่งเป็นประตูไปยังเอเชียใต้ตะวันออกกลางรัสเซียและยุโรปรัฐบาลที่มีความสามารถจะทำมันให้สำเร็จได้ค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เมื่อคืนนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมชี้แจงในที่ประชุมว่ารัฐบาลเดินหน้านโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทันที ดิฉันได้รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนผ่านทางหลายๆช่องทางนะคะรวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วยมีคำถามฝากมาถึงท่านรัฐมนตรีว่าข้อที่1นะคะรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายจะให้สิทธิ์เฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยหรือให้สิทธิ์กับคนทุกกลุ่ม ในข้อที่2ค่ะรายละเอียดของนโยบายนี้เช่นตลอดสายหมายความว่าอย่างไรหากขึ้นจากสายหนึ่งไปต่ออีกสายหนึ่งจะคิดราคาอย่างไรดิฉันอยากให้ทางท่านรัฐมนตรีได้ยืนยันให้ชัดเจนอีกครั้งเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันของพี่น้องประชาชน ท่านประธานคะรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์และมีความสามารถที่จะทำสิ่งที่ทุกคนคิดว่ายากแต่ทำให้สำเร็จได้วันนี้ประเทศเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วค่ะดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำงานที่ทุ่มเทอย่างเต็มกำลังความสามารถจะสามารถผลักดันนโยบายที่เคยประกาศไว้ให้สำเร็จได้ในทุกนโยบายค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับ